ไปเยอะเลยอ่ะ
นี่ครับ อันนี้เราเปิดแล้วนะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นด้านใน โอ้สวยมากครับวันนี้ เต็มแล้วนะครับ มอจอจอ ผึ้งถ้าดุแล้วนะครับ
โอ้ย
มันมา
โอ้ย
ตอมเราแบบนี้เนี่ย เห็นไหมฮะสวยไหมครับ นี่ขาวมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะอันนี้เขาเรียกว่าหัวน้ำหวานนะครับ มันซีนเกือบหมดแล้วนะครับ มันดุแล้วนะครับตอนนี้ เราเข้ามาลุกล้ำมันโอเคฮะเดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศการเก็บกันนะครับ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ย มาเอาจริงเว้ย
你个来了嘛？你我鸟
ได้ชิ้นหนอ
啊，过来嘛。
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้ว
โอ้เต็มเลย
โขนตัวนี้ออกแบบให้เปิด2ด้านนะครับเพราะว่าเราจะเก็บไม่หมดนะครับวันนี้ เราจะเก็บแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เต็มที่ก็1 ใน 2ส่วนนะครับ
โอ้ฝั่งนู้นถอดด้วยใช่ไหม
ยังไม่ถอดเดี๋ยวให้มันอยู่อย่างนั้นก่อน
เว้ยมาแล้วเว้ย
จานลง